แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 20 กันยายน 2568 นะครับเมื่อวานเข้าตัวเน้น 43 นะครับผม ตามต่อวันนี้เด่น 7 รอง 1 ตัวเน้น 70 กับ 71 นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่นะครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผมก็มาสรุปผลนะครับผมสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับ19 กันยายน 2568 นะครับผมพิเศษปกติ VIP ครับผมเมื่อวานแอดให้เด่น5รอง4ครับ3ตัว455กับ243นะครับผม 2ตัว52 54 55 42 43 44ตัวกัน23กับ33นะครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผม438กับ53ครับ สำหรับใบนี้รอบพิเศษก็จะได้วิ่งรูด5นะครับผมวิ่งรูด5ครับผม แล้วก็จะมีใบแยกน้อยนะครับผมรอบพิเศษก็จะเข้า5335นี่ครับผม2ตัวล่างนะครับ รอบปกตินะครับผม846กับ43ครับผมรอบนี้ก็จะได้43นะครับผม2ตัวล่างเป็นตัวเน้นด้วยนะครับผม43 2ตัวล่างเป็นตัวเน้นด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับสายวิ่งรูดก็จะวิ่งรูด4นะครับผมล่างบนนะครับ รอบ VIP ครับผม313กับ77รอบนี้ก็หลุดไปครับผม สรุปครับผมวันนี้สายวิ่งรูดนี้ก็จะได้3เด้งนะครับผมสายวิ่งรูดนี้ก็จะได้3เด้งสำหรับสายเจาะครับผมรอบพิเศษก็จะเข้ารอบแยกน้อยนะครับผม53ครับแล้วก็รอบปกติก็จะเข้า43นะครับผมเป็นตัวเน้นด้วยครับผม ตอนนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับน้อยรวมครับผมพิเศษปกติ VIP นะครับผมประจำวันที่ 20 ครับผม กันยายน 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 7 ครับผม เด่น 7 รองเป็น 1 นะครับเด่น 7 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ได้ 570 นะครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 117 ครับ ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่นนะครับผม 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันครับผม เราก็จะเอา 570 นะครับผม 3 ตัวเด่นนะครับแล้วก็ 117 ครับผม 3 ตัวรองครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 7 นะครับผมเด่น 7 เด่น 3 ตัว 570 ครับก็จะตัด 2 ตัวเด่นได้ 70 ครับผม เด่น 7 รอง 1 นะครับเด่นรองรวมกัน 71 ครับผม ข้อสุดท้ายเลย 75 ครับผม รอง1นะครับผมรอง1รอง3ตัว117นะครับก็จะตัด2ตัวรองได้11ครับผม11เราก็จะแปลงเป็น12ด้วยนะครับผม สำหรับตัวกันวันนี้นะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นครับผม50ครับชุดรองตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่ 20 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น7รอง1ครับผม เด่น3ตัว570รอง3ตัว117ครับผม เด่น7รอง1นะครับเด่น3ตัว570รอง3ตัว117ครับผม เด่น2ตัวนะครับผม70 71 75รอง2ตัว1112ตัวกันเป็น50ครับผม ครั้งนะครับผมเด่น2ตัวนะครับ70 71 75รอง2ตัว1112ตัวกันเป็น50ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น7รอง1ครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น7รอง1ครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่70ครับผม70กับ71นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่70กับ71ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมก็จะรวมเลยนะครับผมพิเศษปกติ VIP ครับ สำหรับใบถัดไปนี่ครับเป็นนอยแยกนอยนะครับผมเป็นแยกนอยเราก็จะมาเริ่มกันจากแยกนอยพิเศษนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นฮานอยพิเศษนะครับผม ประจำวันที่ 20 ครับผมกันยายน 2568 นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น 7 ครับผม 4ตัวนะครับ4ตัววันนี้ครับผม7171ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับเราก็จะเอา4ตัวนะครับผม7171นะครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด7ครับผม4ตัว7171นะครับก็จะตัด3ตัวได้771ครับผม771กับ171นะครับ2ตัวเด่นครับผม2ตัวเด่นวันนี้ก็จะได้71ครับผม72ครับแล้วก็สุดท้ายเลย72นะครับผมแล้วก็เป็น77ครับผม สำหรับตัวกันวันนี้นะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้11ครับผม11เราก็จะแปลงเป็น12ด้วยนะครับผม อันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษครับผมประจำวันที่ 20 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด7ครับผม4ตัว7171 3ตัว771กับ171ครับผม2ตัวเด่นนะครับ71 72 77ตัวกันเป็น11กับ12ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ71 72 77ตัวกันเป็น11กับ12ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่71ครับผม71กับ11นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่71กับ11ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม สำหรับใบถัดไปครับผมใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมสำหรับใบนี้สูตรนี้ก็จะใช้ได้2น้อยนะครับผม สำหรับใบนี้สูตรนี้ก็จะใช้ได้2น้อยนะครับผมเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับ ประจำวันที่ 20 ครับผมกันยายน 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น 7 ครับผม วิ่งรูด 7 นะครับ 4 ตัวครับผม 7570 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัวนะครับผม 2 ตัวเด่นแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับเราก็จะเอา 4 ตัวนะครับผม 7570 นะครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 3 ตัวครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด7ครับผม 4 ตัว 7570 นะครับก็จะตัด 3 ตัวได้ 757 ครับผม 757 กับ 570 นะครับ 2 ตัวเด่นนะครับผม 2 ตัวเด่นวันนี้ก็จะได้ 70 ครับผม 72 ครับ 75 ครับผม ก็สุดท้ายเลยเป็น 77 นะครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวเดียวเลยครับผม 50 ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ไปย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมประจำวันที่ 20 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด 7 ครับผม 4 ตัว 7570 3 ตัว 757 กับ 570 ครับผม วิ่งรูด 7 นะครับ 4 ตัว 7570 3 ตัว 757 กับ 570 ครับผม 2 ตัวเด่นนะครับ 70 72 75 77 ตัวกันเป็น 50 ครับผม อีกครั้งนะครับผม 2 ตัวเด่นนะครับ 70 72 75 77 ตัวกันเป็น 50 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 70 ครับผม 70 กับ 75 นะครับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 70 กับ 75 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ